ไอโฟนสิบห้าค่ะรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เป็น ไอโฟน
ไอโฟน สิบห้า
ปักอ่าหนึ่งดอก สองดอกคืออะไร
พ่อไม่ไฟเย็น
ไม่เอ้าเฌอแตมไม่แล้วปูเป้เป็นรู
ใส่ใส่ครั้งเดียว
โอ้โหแม่กระเกตจะไปลอยกระทงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กระเกตพาเพื่อนๆมาเพียบเลยนะครับ
หลายเกตเลยค่ะ
คนนี้ใครครับเนี่ย
ไออุ่นค่ะ
แล้วคนนี้ใครครับเนี่ย
เนย่าค่ะ
แล้วคนนี้ใครครับเนี่ย
แฮมค่ะ
แฮม <laughs> วิแล้วคนนี้ใครครับเนี่ย
เนลลี่
โอ้โหทุกคนเป็นสาวไทย
วันนี้นะคะเรามาลอยกระทงกันที่หมู่บ้านเรานี่ไงเขามีงานแล้วเด็กๆ
เอา จะมาออกกำลังกายให้มาลอยกระทงลูก
หมู่บ้านเรามีงานลอยกระทงค่ะ
เออนี่ไงเนี่ยคึกคักน่าดู นี่ลอยกระทงตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยนะกลัวคนเยอะ ทำไมกระทงสวยจังเลยอะครับไออุ่น
อันนี้เอ่อเนย่าซื้อมากับอันนี้หนูทำเอง
มีกระทงทำเองกับที่ซื้อมา
ใช่อันนี้ก็ซื้อมา
ฝีมือเฌอแตมทำ
โอ้
สวยก็ของหนูอีกของหนูมันเล็บไปแล้ว
<laughs> อันนี้เล็กป่ะมันก็เลยแบบจีบง่ายหน่อยอะไรเงี้ยดูเป็นดอกไง
เฮ้ยแม่ปูเป้ แม่ปูเป้ เนลลี่
That hurts so bad.
แต่งตัวเป็นไทยแล้วก็ให้เป็นกุลสตรีหน่อยครับ
ไปเราไปกันต่อไหมคะ
มาเราเดินทางต่อครับ
Wait, look at this.
อ๋อนี่
What is this?
นี่เล่นแบบหญิงไทยนะครับพับเพียบเล่น
I don't know.
นี่พับเพียบเล่น
What is this?
แก๊งสาวๆของเราครับกำลังจะไปลอยกระทงกันนะครับ
Coconut
เอ้าเจออะไรเข้าไปเนี่ย
อ้าวเจ็บอ่ะ
เด็กเขาเตะไอ้ลูกนี้กันเจ็บเท้า
โอ้ย
ลูกอะไรอ่ะ
อันนั้นไปลอยกระทงได้
เออ
มะพร้าว
จากต้นนี้ค่ะ
เนลลี่หัวใครเปล่าโอ้โหจากต้นนี้จริงด้วยอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเราคนเดินมาแล้วก็
ลูกหมาก
มันร่วงลงมาพอดี
แล้วก็มันลุ่นลงมาตรงหัว
โหไม่ได้นะ
เมื่อเมื่อกี้มันร่วงใส่หนู
จริงดิเอาเจ็บเปล่าเนลลี่เจ็บเปล่าอุ้ยเนลลี่เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ
เนลลี่ไม่เตะแล้ว ไหนให้ลุงโยดูกระทงเนลลี่หน่อยนี่กระทงเนลลี่ก็สวย
แม่ ที่ท
โอ
อ๋อ้นี่เนลลี่ทำกระทงเองไงเนี่ยนี่ทำกระทงเอง
ย
ำเนลลี่ขอเตะได้ไหม
จะเอานี้เป็นรอย กระทงที่เด็กๆเอามานี่เป็นกระทงอะไรอะครับ
กระทงเปลือกข้าวโพดค่ะ
ย่อยสลายในน้ำนะ
ใช่ย่อยสลายในน้ำ
แต่จริงๆแล้วเราลอยตรงเนี้ย
แต่
พรุ่งนี้เขาก็เก็บแล้วล่ะ
เออของเราไม่ไม่ต้องห่วงว่าแบบน้ำจะเน่าอะไรเงี้ยเพราะพอลอยเสร็จพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เก็บหมดวันเดียวค่ะ
ข้างหลังมันมีให้ด้วย
อ๋อข้างหลังมีทูบด้วย
แล้วมันก็มีสี
อืม
ของหนูเป็นสีเขียว
มีกระทงขายเต็มเลย รูปอะไรเนี่ย หมีเหรอ
อันนี้หมี Care Bear ค่ะ
โอ้มีหมี Care Bear ด้วย
อยากได้
โห
โอ้ยจระเข้
อยาก
โห
จระเข้ได้นะคะ เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
หมี Care Bear
จริงดิ
เออ
โอ้ยหูไปไหนอ่ะ
เร็ว
เต่า
มีเต่า
เนลลี่อย่าจับลูกเนลลี่อย่าจับมีปลาโป่งด้วยแม่ปูเป้ ปลาลูกโป่ง
ปลาลูกโป่งแล้วตรงนั้นอะไรตักไข่
ตักไข่
มีตักไข่แล้วก็มีสอยดาวค่ะเราควรไปดูของกินไหมเริ่มจากกินโคนไอติมไหม
นี่กระทง
กระทงทำจากโคนไอติมอ่ะ
อ๋อ มาเป็นครอบครัวด้วยครอบครัวหมีภู
เราดูได้ไงอ่ะว่าเป็นหมีภูใช่จริงๆด้วย
อ๋อ ก็เนี่ยหมีภู ตัวนี้มีตุ๊กตาลอยไปด้วย
มีน้ำลำไยสดค่ะเขาฮิตกันนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา นู่นยาวถึงนู่นเลยเรารู้สึกว่าปีนี้ของกินเยอะกว่าปีที่แล้วอีกอะ
เด็กๆสงสัยว่าแม่ปูเป้อยู่หมู่บ้านอะไรเนี่ยทำไมงานลอยกระทงดูยิ่งใหญ่จัง
แม่อยู่หมู่บ้าน Perfect Place นะคะที่ สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด
อ่า
นี่กระทงใบตองเราก็มี
กระทงใบตอง มีดอกไม้ไฟด้วย
อันนี้มีไฟด้วย เนี่ยเดี๋ยวตอน เราเตรียมคริสต์มาสต่อเลยได้นะคะทุกคนก็มีโคมไฟเป็นไฟ
อ๋อ
แล้วก็มีกระทงอาหารปลา
อ๋อ ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นกระทง
เด็กๆเรามีอันนี้นะเดี๋ยวเราเล่นดอกไม้ไฟกัน
เออเดี๋ยวเราเล่นดอกไม้ไฟ
ว้าอยากได้
แต่เราไม่มีไฟแช็กเลย
ก่อน
พ่อเขาไม่ขายบิตคอยน์ด้วย
อุ้ยอันนี้ก็น่าจะ
ขายเลยนะ
บิตคอยน์
อะไรนะ
บิตคอยน์
บิตคอย
เออ
ขายบิตคอยเลยจริงๆ
สี่สิบบาท
โอ้ my god
ขนมจีนนะคะ ถึงจะเป็นงานลอยกระทงของไทยก็มีขนมจีน
ขนมจีน ทำไม
ผัดไทย
ไทย
ร้านสถานียำนะคะยำต่างๆนี่กุ้งเผา
กุ้งเผายังมีอ่ะ
เออกุ้งเผาก็มี
จริงๆที่คนบอกว่าเราเสียกรุงอยุธยาให้พม่าไม่ใช่รู้ป่ะ
เสียใคร
เสียให้กุ้ง
ทำไมอ่ะ
กุ้งเผาอยุธยา
โอ้ย เออเรามาถึงหนองมนแล้ววะโยมีข้าวหลาม
ถึงหนองมนด้วย
ข้าวหลามเราก็ชอบอ่ะอันนี้เป็นพวกขนมกับผลไม้เดี๋ยวเรามากิน ก็เนี่ยมีหม้อแกงขนมใส่ไส้ของชอบเราทั้งนั้นเลยอ่ะ
พอดีเป็นไงบ้างลูก
ดีค่ะ
พอดีดีเลยนะคะ เพื่อนเก่าเฌอแตม ลอยยังพอดีลอยกระทงยังลูก
ยังค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลอยพร้อมกัน
I didn't bring my
โอ้ย อุ้ยใส่ชุดไทย
สวยมากเลย
อยากจับ
โอ้
นี่แหละ
นี่ก็มาลอยกระทงเหมือนกันนะครับ
มาลอยกระทงใส่ชุดไทยทุกตัว
เอ่อ
ห้าตัวนะ คูปองค่ะที่เราจะเล่นเกมซุ้มต่างๆเกมละยี่สิบเราซื้อมาสิบเกม
ขอเล่นสิบเกมให้หมดเลยค่ะ
เรนนี่จะขอ
สิบเกมแบ่งทุกคนเดี๋ยวถ้าหมดเราค่อยซื้อใหม่
อ่าปาไม่โดนก็มีรางวัลแต่ถ้าเจ็ดดอก
ถ้าเจ็ดดอกได้ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตา อ่าไปลุย ปักอุ้ยอย่างนี้ได้ป่ะครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่แตก
ไม่แตกเอาไหมปึ๊บไม่ได้
แพ้แพ้ไม่เป็นอ่ะ
ดีๆลูกดีๆ ปักไม่ได้ เฮ้ยปักยังไม่โดน ปักอ้าหนึ่งดอก สองดอกโอ้เก่งไหมโอ้ ได้สองลูกอ๋อนี่คูปองแลกรางวัล
หนึ่งสองสาม
เนย่าอืม
โอ้ไม่แต่ที่หัว
เนย่าอืมสองลูกเหมือนกันเนย่าเมื่อกี้อะไปปาอันนั้นทำไมเขาให้ปาอันนี้ <laughs> ไออุ่นเพื่อนๆเขาได้คนละสองลูกไออุ่นเอาไปเลยเจ็ด ปักโอ้โหเปิดได้สวย ต้องเล็งเออโอ้ยแม่ไม่แตก ปักโอ้ยปักเลย ปักโอ้โหสองลูก ปักโอ้ย ปักสามลูก สี่ลูก เสีย โอ้สี่อ่าเดี๋ยวไปแลกรางวัลเดี๋ยวไปแลกรางวัล ได้อะไรมาคะ
ปากกาค่ะ
ปากกา ได้อะไร
ปากกา
ปากกา เนย่าได้อะไรครับ
เหมือนกัน
ปากกา แล้วเมื่อกี้ไออุ่นได้ได้สี่ลูกได้อะไร ไออุ่นได้สี่ลูกอุ้ยได้ชานม <laughs> ได้ตุ๊กตามาโอ้ยมีให้เลือกตั้งหลายแบบเลือกชานมมาโอเค ไปเล่นต่อ อ่าได้ไข่แล้วได้มาสองลูกเลย
เธอมี
เลือกเอาลูกหนึ่งลูก
อ่ะได้อ่ะตามพี่เฌอแตม ไอโฟนสิบห้าค่ะรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เป็น ไอโฟน
ไอโฟนสิบห้า
โอ้ไม่ใช่แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะเลือกเอาลูกหนึ่งลูก
ระวังโดน
อ่าให้พี่เขาเปิดให้
อ่ะให้ เลขศูนย์นะคะ
เบอร์ศูนย์กัน
อ่ะไปเอาขนม
อ่าไปไปแลกของรางวัล
มีอยู่แค่เปิดศูนย์หรือเปล่านี่
เนลลี่เนลลี่มา
นี่ไงรางวัลใหญ่เขาเป็นพัดลมหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าเตารีดเอาไหมอ่ะ ไม่เอา เฌอแตมบอกอยากได้ตุ๊กตามากกว่า
เนลลี่บอกว่าอยากได้ ไอโฟน
เนลลี่รางวัลใหญ่เขาเป็นอันนี้ ได้ครับ ใช่เป็นพัดลม
ค่ะ
อ่ะเดินเดินตามน้องไปก่อน
อ่าไปถ่ายรูปกับน้องก่อนทักทายกันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
นิชาค่ะ
นิชา
ใช่ ยูกิค่ะ
ยูกิเดี๋ยวลุงโยออกวิดีโอให้นะบ๊ายบาย อ่า
ได้เออ
ขนมได้ขนมมาเพียบเลย ได้ของรางวัลใหญ่อะครับแม่ปูเป้
ได้ขนมถ้วยใหญ่มาหนึ่งถ้วย ว้ายเลอะเสื้อ
เลอะเสื้อเลย
เดี๋ยวมันก็แห้ง
พยายามลูกเอาพัดลมมาให้ได้ พัดลมต้องเป็นของเรา
อ่ะแกะดูเลยได้เลย
เราแจกสองอัน
โอ้ อ๋อ ได้ขนมฝั่งโน้นค่ะ ได้ขนม
ขนมอีกแล้ว
ได้ขนมอีกแล้วค่ะวันนี้อิ่มขนมแล้วเอาไปเอาขนมไป
โอ้ไออุ่นนี่จะเอาไปขายอะครับเนี่ย นี่เล่นโกยจะเอาไปขาย
ไป ไอ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากอันนี้ของเฌอแตม
ก็เป็นรางวัลเล็กๆนะนี่รางวัลเล็กสุดโอ้
สวัสดีค่ะ
น้องไม้น้องไม้ก็สวยร้อยยังลูกลอยกระทงยัง
ค่ะยังเลยค่ะ
ยังอ่ะมาหาอะไรกินก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
น้องไม้มากินด้วยกันไหม
น้องไม้ไปกินไก่ลูกไป
แล้วคุณแม่
ซื้อจากร้านไหนอะ
เนลลี่กินอะไรอะลูก อร่อย กินมาม่ากินข้าวยังคะ
กินยำยำเป็นข้าว
โอ้
อย่า เอส
มันคืออะไร
พ่อไม่ไฟเย็น
ไม่เอ้าเดี๋ยวแต้มไม่แล้ว เป็นรู แม่ปูเป้เป็นรู
ใส่ใส่ครั้งเดียวใส่ครั้งเดียว
เป็นรู ไปได้เวลาลอยกระทงแล้วครับ
ไปค่ะของเฌอแตมลอยไหม อ่าไป
ลอยกระทงนี้คือเราต้องมาขอโทษพระแม่คงคา
ขอขมา
ขอขมา
ขอพรด้วย
ขอพร
<laughs>
ไป มีปลาด้วยอ่ะ ปลาปลามากินกระทง กระทงอันไหนเป็นอาหารปลาลงไปปุ๊บปลาก็กินปั๊บ ไป ไป ปลาเต็มเลยนี่ นี่
ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยนะคะสบายใจมากเลยเด็กๆไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังหน่อยนะคะแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะเราจะมาทำให้ดูกันอีกเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ